สวัสดีครับ พี่ท่อไก่ป่าครับ วันนี้พามาดูลูกไก่ครับ แล้วก็ไก่ป่าที่ปล่อยครับยังอยู่ครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวนู้นครับ คอดำแล้วครับ งอนเล็ก ไม่กลัวผมแล้วครับ ไปกินข้าวโพดตรงนี้นะครับ มาแล้วครับ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องมาแล้วครับ คอดำแล้วครับ ไก่ป่าแถวนี้ก็เป็นแบบนี้กันหมดแล้วครับ เป็นตัวแรกของผมนะครับที่ เลี้ยงแล้วก็ปล่อยเขาไม่ไปครับ ทุกตัวที่เคยปล่อยนะครับ ปล่อยปุ๊บแล้วก็บินไปเลยไม่ไม่กลับมาเลยครับ แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ไม่หนีครับ ตัวนี้ยังอยู่กับ ไก่บ้าน ครับไปแล้วครับ มากินข้าวโพดเสร็จก็วิ่งไปแล้วครับ หลบอยู่ในพุ่มนี้นะครับไม่ยอมออก ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว พอถึงฤดูว่าเขาจะอยู่หรือ ว่าเขายังจะอยู่หรือเปล่านะครับ เหมือนลูกไก่เลยครับ แต่ว่า เดือยยาวมากครับ แค่นี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวรอ ว่าเขา ถึงฤดูขันแล้วเขายังอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเขายังอยู่ก็ ปล่อยทับตัวเมียนะครับ ไม่ ไม่จับขังแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ